สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันแม่หมอโหรใจบุญกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีตุลในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ท่านใดที่เกิดราศีตุลก็ลองเข้ามาเช็คดวงของคุณดูนะคะ ว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไร ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิงไม่ต้องจริงจังหรือซีเรียสเน้นทำนายภาพรวมไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ หรือท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ Nunyuwadee ได้นะคะ ก็จะเป็นการใช้ดวงโดยใช้วันเดือนปีเกิดของคุณ แล้วก็เวลาเกิดของคุณในการพยากรณ์นะคะ ชาวราศีตุลในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ดวงชะตาบอกว่า ดาวเจ้าเรือนของคุณนะคะ เป็นดาวศุกร์นะคะ แล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยไปอยู่ในภพสุภะนะคะ ตนุสุภะนะคะ ก็หมายถึงว่าช่วงนี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมีการริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตตัวเองนะคะ เป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงมุมมองใหม่ๆ เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆนะคะ หรือทัศนคติบางอย่างของคุณเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ มีความคิดที่คิดดีมากขึ้น คิดบวกมากขึ้น คิดในเชิงสร้างสรรค์มากขึ้นนะคะ ความคิดหรือไอเดียของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะคิด ในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง พัฒนาความสามารถ พัฒนาศักยภาพของตัวเองนะคะ หรือท่านที่ทำงานนะคะ ท่านที่ทำงานเนี่ยคุณมีโอกาสที่มีผลงานมากขึ้น งานที่คุณทำอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะมีผลงานนะคะ ผลงานตรงนั้นมีคนรู้จัก มีชื่อเสียง หรือจะแปลว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ย มีโอกาสที่จะเติบโต มีความก้าวหน้า มีความโดดเด่นในหน้าที่การงานของคุณนะคะ มีโอกาสที่จะได้ขั้นได้ตำแหน่งนะคะ หรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณเกิดขึ้นนะคะ ดาวเจ้าเรือนเนี่ยนะคะ ตนุสุภะเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณจะแปลอย่างหนึ่งว่าคุณมีโอกาสที่จะไปบวชอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถือศีลนะคะ มีโอกาสที่จะไปบวชถือศีลนะคะ หรือปฏิบัติธรรมมากขึ้นนะคะ ดูในเรื่องของอารมณ์ตัวเองมากขึ้น ดูจิตดูใจตัวเองมากขึ้นเป็นพิเศษนะคะ อบรมจิตใจของตัวเองมากขึ้นเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะใจเย็นลงนะคะ แล้วก็ไม่คิดมากนะคะ หรือ เป็นช่วงที่ปล่อยวางนะคะ กับ กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เราไม่สามารถจะไปแก้ไขมันได้ ก็เป็นช่วงที่คุณจะปล่อยวางในสิ่งเหล่านั้น ในเรื่องเหล่านั้นนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่า ถ้าพูดถึงเรื่องเงินนะคะ ดาวการเงินของคุณเนี่ยนะคะ ไปอยู่ในภพสุภะด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยกระดุมพระสุภะก็มีโอกาสที่จะมี มีข่าวเขาเรียกว่ามีเรื่องดีๆทางการเงินละกันนะคะ มีโอกาสมีเรื่องดีๆทางการเงินนะคะ หรือ เรื่องเงินเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนสนับสนุน มีคนให้การช่วยเหลือทางการเงิน หรือจะแปลว่าจะมีเหตุให้คุณดำเนินการทางการเงินบางอย่าง แล้วมันได้เงินตามที่คุณต้องการนะคะ แต่ต้องระวังเรื่องเงินมีโอกาสถูกโกงเงิน ถูกหลอกทางการเงิน ถูกเอารัดเอาเปรียบทางการเงินได้ ท่านที่ มีในเรื่องของธุรกิจลงทุนร่วมหุ้นกับใครก็ตามเนี่ย ในเรื่องของเงินทองทองเนี่ยคุณต้องระวังถูกหลอกถูกโกง ถูกเอารัดเอาเปรียบได้นะคะ หรือจะแปลว่า ถ้าจะมีคดีความเนี่ยจะมีคดีความทางการเงินเกิดขึ้นนะคะ ดวงโชมาในลักษณะนี้นะคะ เรื่องเงินมีรายจ่ายมากขึ้น นะคะ มีสิ่งมาบั่นทอนทรัพย์ทางการเงินเยอะขึ้น นะคะ มีเรื่องเสียเงิน นะคะ มีโอกาสที่จะมีเรื่องเสียเงินในในบางในปัจจัยที่คุณไม่ได้วางแผนหรือปัจจัยในเรื่องของคุณที่ไม่ได้ระวังนะคะ เช่นคุณมี คุณมีรายการที่จะต้องเสียเงินอยู่แล้วในทุกๆเดือน เช่นค่าบ้าน ค่ารถ ค่าน้ำ ค่าไฟ แต่ต้องบอกว่าชาวราศีตุลเนี่ยจะมีเรื่องให้เสียเงินก้อนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีเหตุการณ์บางอย่างให้คุณต้องเสียเงิน โดยที่ มันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายทุกเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องเซฟตัวเองในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ มีโอกาสที่จะมีรายจ่ายที่ไม่ได้ไม่คาดคิดนะคะ มีรายจ่ายที่คุณ ที่มันไม่ใช่รายจ่ายของทุกเดือนที่ต้องเสียไปละกันนะคะ ชาวราศีตุลสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับสายตา ความดัน ไมเกรน หลอดเลือด แล้วก็มีโอกาสที่จะมีสิ่งแปลกปลอมบางอย่างเข้าสู่ร่างกายได้ด้วยเช่นกันนะคะ ให้ระวังเรื่องคดีความด้วยนะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ โดยเฉพาะคดีความทางการเงินนะคะ อย่าไปทำอะไรเกี่ยวกับใครที่มันเป็นเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มีโอกาสถูกโกงเงินได้ ชาวราศีตุลนะคะ ถ้าพูดในเรื่องของงาน ดาวการงานของคุณเนี่ยนะคะ ก็ไปอยู่ในภพปุตตะเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องงานมีโอกาสเกิดไอเดียใหม่ๆทางการงาน เกิดความคิดสร้างสรรค์ทางการงาน เกิด เกิดหน้างานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เรื่องงานเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ ให้คุณได้ทำหรือ มีสิ่งใหม่ๆทางการงานให้คุณได้พัฒนาให้คุณได้เรียนรู้ให้คุณได้เรียนรู้ให้คุณได้เพิ่มเติมต่อยอดในงานที่คุณดำเนินอยู่มากขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องงานเนี่ยก็จะมีความเหนื่อยใจทางการงานอยู่บ้างนะคะมีเรื่องให้เหนื่อยอกเหนื่อยใจ รู้สึกว่างานมันหนักมันเหนื่อยเกินไปนะคะหรือมันมีความอึดอัดใจในการทำงานงานตรงนี้มันทำให้คุณรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอึดอัดใจจังมันจุกจังอะไรอย่างนี้จุกอกจุกใจจังนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งปัญหากับเพื่อนร่วมงาน นะคะหรือคุณไม่มีพรรคพวกไม่มีกลุ่มไม่มีกลุ่มก้อนหรือว่าเข้ากับใครไม่ได้เป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะแล้วก็พูดถึงเนี่ยเรื่องงานเนี่ยนะคะก็จะมีความ มีโอกาสที่จะมีความวิตกกังวลทางการงานนะคะแล้วก็มันมีความกดดันบางอย่างทางการงานด้วยเช่นกดดันดันจากตัวเราแล้วก็กดดันจากสังคมเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะถามว่าเรื่องงานเนี่ยดีไหมนะคะก็ต้องบอกว่าเรื่องงานเนี่ย ก็ยังอยู่ในมุมที่ดีแต่ทำอะไรก็จะมีอุปสรรคนะคะจะมีอุปสรรคมีสิ่งมาคอยกวนใจ หรือมันต้องแก้ไขปัญหาเหล่านั้นอยู่บ่อยๆครั้งนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ทิศทางทางการงานเนี่ยก็ยังอยู่ในมุมที่ดีนะคะมันก็มีดีมีเสียนะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่คุณจะเกิดการริเริ่มอะไรใหม่ๆทางการงานเกิดขึ้นละกันนะคะ ต่อมาถ้าพูดถึงเรื่องเพื่อนเนี่ยนะคะดาวเกี่ยวกับเพื่อนเนี่ยนะคะ ก็ มีโอกาสที่จะเพื่อนบางคนจ้องจับผิดคุณเพื่อนพูดจาไม่ดีใส่คุณเขาใส่อารมณ์กับคุณเพื่อนร่วมงานบางคน เขา เขาเรียกว่าเขาดูเหยียดเหยียดคุณนะคะ เขาดูแบบมองคุณว่าคุณไม่มีความสามารถหรือไม่เก่งในการทำงานนะคะหรือมีโอกาสที่จะเพื่อนบางคนไม่ไม่ไม่ให้ความร่วมมือเท่าที่ควรในการที่คุณไปขอร้องขอความช่วยเหลือจากเขานะคะแล้วก็เพื่อนบางคนเนี่ยมี ลักษณะนิสัยที่แบบเหมือนเด็ก นะคะจู้จี้ขี้บ่นเหมือนเด็กเข้ามาข้องเกี่ยวทางการงานคุณมากเกินไปอะไรเงี้ยทำให้คุณอึดอัดใจเป็นในลักษณะนี้ก็ได้ นะคะแต่ต้องบอกว่าถ้าเรื่องเพื่อนฝูงบริวารต่างๆเนี่ยถ้าคุณไม่รู้จักอดทนเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะวิวาทะกับเพื่อนฝูงบางคนได้นะคะรวมไปถึงญาติพี่น้องด้วยเหมือนกัน ญาติพี่น้องเนี่ยนะคะเอาเราไปนินทาในทางไม่ดีในทางเสียเสียหาย ลุงป้าน้าอาเพื่อนบ้านญาติพี่น้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย รู้สึกว่าเขาเนี่ยจะมาโฟกัสที่คุณมาก นะคะมาจ้องจับผิดคุณอยู่คนเดียวนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ก็ขอจบการพยากรณ์เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้กับดิฉันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ